ช่อดอกเนี่ยดูครับ ช่อดอกดกมาก เยอะมาก การดูแลนะครับช่วงก่อนที่ดอกจะบานเนี่ยเราก็สามารถฉีดพวกแคลเซียมโบรอนหรือว่า พวกยากันแมลงได้ครับไม่ว่าจะเป็นเคมีหรือว่า ชีวพันธุ์เนาะก็สามารถฉีดได้ ช่วงที่ดอกบานเนี่ย งดนะครับงดใช้สารทุกอย่างเลย งดเรื่องของการฉีดนะครับเพราะว่าสวัสดีช่วงเช้าครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับอยู่ในสวนอีกตามเคยครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปอัปเดตลิ้นจี่นพ1ที่ติดผลแล้วครับ มี FC แฟนคลับทางช่องนะครับเขาสอบถามมาว่า ลิ้นจี่ออกดอกเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็หลังจากที่มันออกดอกเนี่ย เราจะดูแลยังไงบ้างนะครับ ลิ้นจี่ต้นนี้ผมปลูกใกล้ๆกับมะขามเทศเพชรนนไทยปีนี้มะขามเทศก็ออกดอกเยอะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ทรงพุ่มดีที่สุดเลยครับต้นใหญ่นะ อันนี้ เพิ่งออกดอก ปีแรกครับต้นนี้นี่ครับเห็นช่อดอกไหมนี่ครับ ต้นนี้อาจจะ ออกดอกช้าหน่อยเพราะว่า ก่อนหน้ามันแตกยอดอ่อนมานะครับเราทำให้ใบของเขานี่ยังไม่แก่ยังไม่เขียวเข้มเต็มที่ มันก็เพิ่งมาออกดอกนี่ครับเพิ่งออกดอกเลยนะเห็นนี่ครับออกดอกเยอะครับอันนี้ก็เต็มต้นเหมือนกัน ปีนี้สภาพอากาศเป็นใจครับลิ้นจี่นพ1ที่สวนเนี่ย ติดดอกทุกต้นครับ นี่ครับนี่ก็คือดอกผสมใบครับ เดี๋ยวเดินไปดูต้นที่ ติดดอกก่อนเพื่อนแล้วก็ติดดอกเยอะที่สุด ผมปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ ก็รวมที่ปลูกใหม่ก็ประมาณเกือบ10ต้นนี่แหละ เดี๋ยวปีนี้ช่วงหน้าฝนจะขยายพันธุ์เพิ่มครับ พื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดหน่อยนี่ครับลิ้นจี่นพ1ต้นนี้ที่ติดดอกก่อนเพื่อนเลยนะดูสภาพครับอันคือ พอเขาออกดอกปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถให้น้ำได้นะครับให้พอประมาณแล้วช่อดอกเขาจะยืดนะครับช่อดอกใหญ่มาก เนี่ยแต่ละช่อ ใหญ่นะ ดอกที่บานแล้วก็มีครับ เนี่ยดอกที่บานแล้วเนี่ย อันนี้บานแล้วครับ นี่ครับดอกบาน การดูแลนะครับช่วงก่อนที่ดอกจะบานเนี่ยเราก็สามารถฉีดพวกแคลเซียมโบรอนหรือว่า พวกยากันแมลงได้ครับไม่ว่าจะเป็นเคมีหรือว่า ชีวพันธุ์เนาะก็สามารถฉีดได้ ช่วงที่ดอกบานเนี่ย งดนะครับงดใช้สารทุกอย่างเลย งดเรื่องของการฉีดนะครับเพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับการผสมเกสรของดอกนะครับมันจะมีพวก มดแมลงหรืออะไรต่างๆมาผสมเกสรเนี่ยคือช่วงนี้ห้ามเลยครับนะช่วงที่ ดอกกำลังบานเนี่ยห้ามเลยครับห้ามฉีดแคลเซียมโบรอน ห้ามฉีดพวกยาฆ่าแมลงเด็ดขาดมันมีผลต่อการ ติดผลของลิ้นจี่ แน่นอนครับเพราะว่าผมเคยแล้วเนาะ นะครับ ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆสำหรับคนทำสวนผลไม้ก็ผลไม้ทุกอย่าง เหมือนกันครับทำคล้ายๆกันเนาะ สำหรับ แฟนคลับ ที่ถามเข้ามาเรื่อง การดูแลครับก็อันนี้ก็เป็นที่สวนผมนะครับที่ผมทำอยู่คือผมไม่ได้ปลูกเยอะคือผมไม่เน้นขายผมปลูกกินเองครับดูนะดูผึ้งเนี่ย ช่วงที่ออกดอกเนี่ยผึ้งมันมาผสมเกสร ฉะนั้นเราห้ามฉีดสารเคมี หรือฉีดอะไรต่างๆที่ บำรุงช่อดอกครับปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติให้เขา ติดผลไปก่อนถึงสามารถฉีดได้นะครับดอกดกมาก ช่อดอกยืดเพราะการให้น้ำนะครับ กิ่งต่ำก็มีนะกิ่งต่ำก็ออกดอกครับเนี่ยออกดอกทุกกิ่งเลยปีนี้สภาพอากาศดีเป็นใจทำให้ลิ้นจี่ของเราเนี่ยออกดอกนะครับหลังจากนั้นก็ อีกประมาณนะครับประมาณ1 เดือนก็รู้แหละว่ามันจะติดผลเยอะไหมเพราะ ลิ้นจี่เนี่ยช่วงที่เก็บผลผลิตเป็นช่วงเมษาครับ ช่วงกลางเดือนเมษาช่วงร้อนพอดีลิ้นจี่จะแก่พร้อมเก็บครับ ดกทุก ช่อดอกเนี่ยดูครับ ช่อดอกดกมาก เยอะมากนู่นนะครับข้างบน ตอนนี้ก็กำลังมีแมลงมาผสมเกสรครับ นี่ดูนะนี่ครับมีผึ้งนะที่สวนผมผึ้งเยอะครับ เห็นไหมครับ ตัวผึ้งเนี่ยผึ้งกำลังบินอยู่ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับถ้าเขาติดผลแล้วเนี่ยเราก็สามารถฉีดพวกแคลเซียมโบรอน หรือว่า สารกำจัดแมลงได้นะครับเพราะว่าเขาติดผลแล้ว ช่วงนั้นน่ะก็จะเป็นช่วงที่อีกช่วงหนึ่งที่สามารถฉีด พวกสารเคมีหรือว่า ฉีดยาบำรุงผลได้นะเราจะสังเกตว่า ถ้าเราไม่ฉีดอะไร ป้องกันแมลงเนี่ยนะครับ การติดผลเนี่ยเวลาที่ผลเขาแก่เนี่ยเขาจะมีหนอนนะสังเกตไหมมีหนอนอยู่ตรงขั้วนะครับ มีหนอนอยู่ตรงขั้วตรงนั้นเลยเพราะว่าเขามาวางไข่ไว้ช่วงที่ ผลเนี่ยผลแก่ยังไม่สุกเนี่ยเขามาวางไข่ไว้เลยถ้าเราไม่ฉีดอะไรช่วงนั้นเนี่ย มันจะมีหนอนกับทุกผลเลยครับปีที่แล้วอ่ะไม่ใช่ปีที่แล้วครับปีก่อนหน้าเนี่ย ผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะ มันก็จะมีพวก หนอนนะครับ หนอนมา มาเจาะที่ขั้วนะ ก็ทำให้มันรู้สึกว่ามัน คนกินบางทีอาจจะกลัวครับแต่สำหรับผมในที่สวนเนี่ยคือเราเน้นแบบอินทรีย์ครับเราไม่ได้ฉีดพวกยาฆ่าแมลงที่เป็นเคมีครับเราปล่อยตามธรรมชาติถ้าจะฉีดเนี่ยผมจะเน้นเป็นพวก ชีวภัณฑ์ต่างๆนะครับที่นำมาฉีดเดี๋ยวไปดูต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ ต้นนี้ก็ติดดอกเยอะครับ ดูนะ ทั้งติดดอกทั้งแตกยอดอ่อนเพราะว่าผมให้น้ำครับผมให้น้ำเยอะ ก็ให้น้ำอยู่ไปพอประมาณนะช่วงที่เขา เนี่ยที่เขาแทงช่อดอกเนี่ย ผมให้น้ำเยอะมันก็ มีออกดอกมาพร้อม ยอดอ่อนบ้างก็ไม่เป็นไรครับ โดยรวมแล้วถือว่า ลิ้นจี่ที่สวนผมปีนี้ ติดดอกเยอะครับ นะอันนี้ดอกยังไม่บาน แต่ช่อก็ยืด ไม่เหมือนต้นก่อนหน้าเพราะว่าต้นนั้นอ่ะ ออกดอกก่อนเพื่อนครับดอกบานแล้ว นะครับ ออกทุกกิ่งครับ ข้างบนเนี่ยข้างบนต้น นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในสวนครับบรรยากาศในสวนเกษตรผสมผสาน ที่เน้นปลูกผลไม้ครับแล้วก็โซนของไม้ยืนต้นก็จะแบ่งกันชัดเจนที่พ่อปลูกไว้ ประมาณ20ปีแล้วครับส่วนผมเนี่ยก็มาเน้นเรื่องของผลไม้ครับอันนี้ก็ คือฝรั่งที่ผมปลูกไว้นะครับมันก็มี100กว่าต้นมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะจิมจูหงเป่าสือ พวกตระกูลไส้แดงต่างๆที่ผมปลูกไว้เนี่ย ก็ปลูกไว้ในขายภายในหมู่บ้านครับไม่ได้ขายที่ไหนออนไลน์ก็ไม่ได้ขายเพราะว่า เรา ทำคุณภาพไม่ได้เราขายไปแล้วกลัว คนซื้อเนี่ยเขา กินแล้วไม่อร่อยนะครับก็เลยไม่ได้ทำ ผลขายอันนี้ก็เป็นในส่วนของผักหวานป่าที่ผมปลูกไว้ก็จะเยอะครับผักหวานป่าที่สวนเนี่ยมีหลายร้อยต้นนะเป็นพืชหลักอีกชนิดหนึ่งที่ผมปลูกเนี่ยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ